บ่มีนะแมงงองแงงนะ โอ้โอแพะเทวดาบ่ตีงคิงตัวหนึ่งเอาแล้วกูจับมึงก่อนเลยเดี๋ยวบ่ดิโอ้ <laughs> สองโตเลย ว่าจังไดลูกโอ้ยแนนซี่วะนี่ลูกซื้อแนนซี่วะนี่ <laughs> จด อุ้ย เดี๋ยวนะ มันคืออะไรอ่ะอ๋อมันคือสลักงูนี่เดี๋ยวงูนี่อ้าวงูแมวเซาหรือแมงงองแงงอ่ะ <laughs> มานี่เลยพอไงเจ้าบ่ต้องขึ้นจังหลายจับก่อนเลยครับจังว่ากันจับกุมจับไปก่อนเรียบร้อยเดี๋ยวจังไปตรวจเด้อ <laughs> แฮ่มานี่เลยตรวจของหน่อยนะจ๊ะโอ้โออะไรครับเนี่ยแอลกอฮอล์ป้าโถมานี่เลยโบะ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 จักอันอีกอันนึง แอลกอฮอล์อีกอันหนึ่งเรียบร้อยอันนี้มีบอร์ ตรงกันชนมีบอร์ไม่มีบ่อันในกระโปรงรถมีบอร์ เอ้าดีเด้ รีไปใส่ใดอันหนึ่งอ๋อลาบทราบเรียนรวยทางนี้มีบ่